สวัสดีครับท่านผู้ชม ท่านพระที่เห็นอยู่เบื้องหน้านี้ นะครับ เป็นเนื้อโลหะนะครับเนื้อโลหะเป็นพระพิฆเนศหรือวิฆเนศนะครับ นะฮะ นะครับ พระองค์นี้ มีขนาดความสูง สาม cm นะครับไม่ไม่สูงมากนะครับสอง สาม cm แล้วก็ที่ฐาน มีความยาว สองจุดสาม cm นะ สองจุดสาม cm แล้วก็กว้าง หนึ่งจุดสี่ นะครับประมาณนะครับประมาณนะ หนึ่งจุดสี่ cm นะครับนะครับ เดี๋ยวผมจะให้ดูด้านฐานนะครับ ครับ ครับ ถ้าองค์นี้สภาพสมบูรณ์นะครับ พระพิฆเนศ ตามตำนานท่านว่า คนที่บูชาแล้ว มักจะ มักจะได้โชคลาภประสบความสำเร็จนะครับนะฮะ ถ้าเป็นบนท่านหรือขอขอขอโชคท่านนะครับ เรื่องความสำเร็จนี่นี่เป็นเป็นอันดับหนึ่งเลยนะครับนะครับ นะครับ ท่านที่เห็นที่เห็นติดทองนี่ผมติดทองให้นะครับเพราะว่า เออ คงจะคงจะทำให้ผมประสบความสำเร็จหรือหรือลูกสาวประสบความสำเร็จนะครับบางอย่างเขาเลยปิดทองให้นะครับ นะครับ นะลูกสาวผมเอ่อเขาบูชาพระพิฆเนศนะครับนะครับ นะฮะเห็นเขาชอบไปไหว้ที่ เอ่อ ที่ตรง ตรงห้วยตรงห้วยขวางนะครับนะแถวห้วยขวางนะมีตัวมีมีมีอยู่ที่นึงนะครับนะ แล้วก็อีก อีกที่หนึ่งจำที่ที่ไหนไม่จำไม่ได้นะครับไปไหว้ที่ตรง เอ่อ ตรง ตรงแถวราชประสงค์อ่ะนะฮะอ่าตรงนั้นนะครับมีที่องค์ใหญ่ๆนะครับ นะครับ แล้วก็ อีกสถานที่หนึ่งก็คือที่วัดแขกนะครับนะฮะวัดแขกนะครับนะครับ นะครับ อ่าให้ดูท่านทุกคนนะครับ วันนี้ผมขอ จบการบรรยาย เรื่องพระพิฆเนศนะครับ เพียงเท่านี้นะครับขอให้ท่านผู้ชม มีความเจริญมีความรุ่งเรืองนะครับขอให้ไม่เจ็บ ไข้ได้ป่วยนะครับ สวัสดีครับ